MR.DIY ร้านค้าปลีกของตกแต่งบ้านที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทย บริษัท MR.DIY Holding ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ เป็นแบรนด์ MR.DIY ที่หลายๆ คนนั้นจะต้องเคยเข้าไปซื้อสินค้าไม่ต่ำกว่า 1 ครั้งอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่า MR.DIY นั้นนะคะ ถือว่าเป็นผู้นำในธุรกิจค้าปลีกอุปกรณ์ของตกแต่งและก็สินค้าไลฟ์สไตล์ค่ะ ที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทย ด้วยจำนวนสาขาที่มากกว่า 1,000 แห่งนะคะ ถือว่าครอบคลุมทั้งหมดเนี่ย 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ ซึ่งความน่าสนใจของ MR.DIY ก็คือผลประกอบการล่าสุดนะคะที่เพิ่งประกาศออกมาช่วง 9 เดือนแรกของปี 2568 นั้น 9 เดือนนี้สูงกว่าปี 2567 ทั้งปีแล้วค่ะ นั่นแปลว่าไตรมาสสุดท้ายนะคะ ถ้าหาก MR.DIY นั้นยังทำผลงานได้ดี ปี 2568 นี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งค่ะ ที่ผลงานของ MR.DIY นั้นเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะ โดยที่ไตรมาส 3 ของปี 2568 นะคะ มีการเติบโตในแง่ของกำไรสุทธิค่ะ โดยที่ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 600 ล้านบาทนะคะ เติบโตมากถึง 79% ทีเดียวค่ะ เทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วยังมีกำไรสุทธิอยู่เพียงแค่ 338 ล้านบาทเลยค่ะ ทีนี้นะคะมาดูในเรื่องของรายได้กันบ้างค่ะ รายได้ในไตรมาสนี้ก็ถือว่ามีการเติบโตค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ เพิ่มขึ้นถึง 25%ขยับมาอยู่ที่ 4,959 ล้านบาท เกือบจะแตะ 5,000 ล้านบาทแล้วนะคะ ซึ่งเกิดจากการขยายสาขาไปในทำเลที่มี potential หรือว่ามีศักยภาพสูงนั่นเองค่ะ ช่วยยกระดับการรับรู้แบรนด์นะคะ แล้วก็การมีส่วนร่วมของลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากการขยายสาขาจะเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มบริษัทได้แล้วนะคะ ยังทำให้ได้ประโยชน์จากธุรกิจที่ขยายตัวขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เกิด economy of scale นะคะ หรือว่าการประหยัดต่อขนาดค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ากำไรสุทธิที่พุ่งสูงกว่าการเติบโตของรายได้นะคะ เพราะว่ากำไรสุทธินั้นพุ่งประมาณ 79%รายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 25%ค่ะ สะท้อนให้เห็นว่านอกจากสินค้าเนี่ยจะขายดีแล้วนะคะ ยังมีการบริหารต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ดูได้จากอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ปรับตัวขึ้นมาจาก 48.5% มาสูงอยู่ที่ 52.5% ค่ะ ซึ่งนอกจาก MR.DIY นั้นจะมีการบริหารจัดการต้นทุนที่ดีแล้วนะคะ ในไตรมาสนี้ก็ยังได้รับอานิสงส์จากอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นใจอีกด้วยค่ะ เพราะว่า MR.DIY นั้นนะคะ ถือว่าเป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้าค่ะ แล้วก็มาจำหน่ายนะคะ แล้วก็ยังมีสินค้าที่เป็น House Brand หรือสินค้าของตัวเองอีกด้วยค่ะ แล้วการเติบโตของไตรมาส 3 นี้เพียงแค่ไตรมาสเดียวเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลดีต่อ 9 เดือนของปี 2568 ค่ะ โดยที่กำไรสุทธินะคะในช่วง 9 เดือนของปี 2568 นั้นแซงปี 2567 ไปแล้วค่ะ โดยมีตัวเลขกำไรอยู่ที่ 1,781 ล้านบาท เทียบกับปี 2567 นะคะ ทั้งปีมีกำไรสุทธิ 1,780 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ยังเหลืออีก 1 ไตรมาสนะคะ ที่เป็นบททดสอบค่ะว่า MR.DIY นั้นจะมีการเติบโตก้าวกระโดดแค่ไหนเมื่อเทียบกับปี 2567 ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าบริษัทนั้นยังสามารถที่จะบริหารจัดการต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่าย รักษาอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่เหนือ 50% ได้ ก็จะทำให้ทั้งปีนี้มีการเติบโตอย่างแน่นอนในเรื่องของกำไรสุทธิค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ